สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยในรายการนาทีบันเทิงนะคะ วันนี้ค่ะเตยขอเอาใจแฟนๆของบูมสหรัฐขยับเข้ามาใกล้ๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะจะพาไปดูการอัดเพลงแรกในชีวิตของเขา แถมเพลงนี้นะคะยังได้หนุ่มกะลามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีกด้วยเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมบูมสหรัฐนะครับ วันนี้คือตื่นเต้นมากครับที่ได้มาอัดซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับในอีกไม่นานนี้ครับ ก็จะเป็นไงก็ลองไปดูกันนะครับ
ในบางครั้ง เหมือนเธอทำว่าเธอนั้นแค่
ท่อนฮุกมันเนี้ย ถ้าร้องให้แข็งแรงกว่านั้นหน่อยปักโน้ตกว่านั้นหน่อยนิดเดียวอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า ถ้าถ้าถ้าผมใช้เสียงแบบเสียงเต็มได้ไหมครับไอ้ท่อนสายตาเท่านั้น
เดี๋ยวลองดูครับ พี่แอบเสียวเหมือนกันว่า ถ้าขึ้นเสียงสูงอาจจะต้องเลือกแค่หนึ่งฮุก
แบบท่อน
ขั้นตอนการทำงานเนี่ยเริ่มแรกผมให้น้องส่งเพลงแต่งของน้องทั้งหมดมาก่อน บูมก็แต่งกลับมาซึ่งมันดีมาก อันนี้เป็นความลับเรื่องหนึ่งผมแอบได้ยินเรื่องของบูมมาที่เวลาบูมไปจีบหญิงแล้วเขาไม่ได้ชอบบูมอะไรเงี้ยก็เลยเอาเรื่องเนี้ยคือมาแต่งแต่งเป็นจุดเริ่มต้น เพลงเนี้ยพูดถึงการที่เวลาเราทุ่มเทเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยบางครั้งเราก็ดูเหมือนสำคัญ บางครั้งเราก็ดูเหมือนไม่สำคัญ ไม่สมหวังแต่ไม่ไปไหน
ผมก็เอาประสบการณ์ความรักที่ผมเคยรู้สึกแบบนั้นครับลองเอามาเขียนในเพลงนี้ดูครับ ก็ฝากฟังเพลงนี้ครับ ก็คงจะเก็ตแล้วก็เข้าใจความรู้สึก
อีกไม่กี่วันจะได้ฟังกันแล้วนะคะ กับเพลงแรกในชีวิตของหนุ่มบูมรอติดตามกันได้เลยค่ะ จากเรื่องเพลงมาต่อกันที่เรื่องละครกันบ้างนะคะ กับละครเรื่องสิเนหาสารี เมื่อคืนนี้ค่ะ มหาราณีได้ออกมาพบกับว่าที่ลูกสะใภ้เป็นครั้งแรก ก็ปล่อยรัศมีความน่ากลัวออกมาเลย ถึงแม้ว่าในละครสาวริชชี่อรเนตนะคะ จะกลัวมหาราณีขนาดไหน แต่ว่านอกจอ เธอบอกเลยว่าแหม่มคัทลียาคือนักแสดงในดวงใจเลยเลยค่ะ
หนูชอบพี่แหม่มมาก พี่แหม่มสวยก็ดีใจค่ะ เคยเจอพี่แหม่มอยู่แล้ว แต่ว่าแบบมันไม่ได้ค่อยมีโอกาสคุยเท่าไหร่ อันนี้ได้มาเจอพี่เขาแล้วก็แบบได้อยู่ใกล้ชิดก็แบบดีค่ะ จริง ๆ มันจะแบบมีหลายซีนที่เราจะต้องเกรงเขาตลอดเวลาแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แหม่มก็คือตลกมาก ก็จะมีหลายช็อตอยู่ค่ะที่เป็นแบบว่ากำลังเครียดๆอยู่แล้วก็แบบเหมือนแบบหลุดไม่ไหวก็ก็ขำหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่เขา professional มากแบบตรงที่แบบเหมือนห้าสี่สามเขาก็จะมีความเป็นแบบมหาราณีเลย แต่พอ take ก็คือแบบพี่เขาก็เป็นกันเองน่ารักสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืนนี้มาลุ้นกันต่อนะคะว่านิลปัตและเจ้าชายชัยทัศน์จะได้แต่งงานกันหรือเปล่า ติดตามในละครสิเนหาสารี คืนนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้ว สวัสดีค่ะ